โอ้ย มาเก็บเห็ดเด้อจ้าทุกคน ดอกแรกแหกหมาน โอ้ย เฒ่าแล้ว บ่เอาดอกจ้ะ เดี๋ยวสิหาดอกน้อยๆ นำหมู่นี่มีบ่ อันนี้ดอกน้อยกำลังโผล่จ้ะ กำลังงาม เปียกฝน
Zit.
นี่ดอกหนึ่งจ้ะ
Hey. Rustig. Rustig.
อุ้ย อย่างงาม
Rustig, rustig, rustig.
หมา อยากนำหมา
Au, au, au.
So beautiful พุ้นน่ะ พอแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ย่างมาตั้งไกล สงสัยสิเป็นเห็ดรอบสุดท้ายของปี โอ้ย เดี๋ยวเราเก็บกันเลยจ้ะ หมาเตะ <laughs> ดอกนี่หมาเตะ โอ้ย เดซี่ เน่ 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 <laughs> โอ้ย แม่หมากะสิแม่นมึน ได้สองดอก โอ้ย พี่น้อง นี่สองดอก ย่างกายไปแล้วเด้ นี่ดอกหนึ่ง กำลังงามเนาะจ้ะ นี่ดอกหนึ่ง อุ้ย อย่างงาม หมาน้อย <laughs> หมาน้อยมาเป็นหมู่ มึนคัก เดซี่ มึงดูพี่น้อง จอมป่วนเด้เนี่ย จอมป่วน มันบ่มีเห็ดให้เก็บแล้วล่ะปีนี้ เพราะว่ามันหนาวแล้ว อันนี้ก็สิเป็นรอบสุดท้ายแล้วล่ะ มากับหมา หมาก็กวนกวน พอแล้วจ้ะ พอแล้ว เอาได้บ่ โอ้ย ซอบ ดอกหนึ่งเด้ โอ้ย อันนี้ดอกที่สอง โอ้ มันเน่าหมดแล้วเนาะ มันหนาวแล้วแหม เมื่อกี้หมาไล่กันตกน้ำ <laughs> เบิ่งเนี่ย <laughs> เปียกหมดเนี่ย เบิ่งดอกนี่เด้อพี่น้อง สิเอาได้บ่ โอ้ย แต่เสียดาย มีแต่เห็ดเฒ่า มันถืกฝนหลาย เห็ดรอบสุดท้ายของปีแล้วเด้จ้ะ แต่ว่ามันถืกฝนหลาย มันเน่าหมดเนาะ สิได้เห็ดพอแกงบ่ เบิ่งให้เบิ่งดอกนี่เด้อ สงสัยหมาตำ ขาได้อยู่จ้ะ พุ้นน่ะ พี้ดอก หมามันแล่นแหม <laughs> นี่ดอก โอ้ย เสียดายเห็ด เบิ่งนะ เดี๋ยวไปหาอีกเบิ่ง หามันมี โอ้ย พี่น้อง ดอกนี่อยู่ริม จักว่าหมา จักว่าคนตำเด้อ หรือเขาตัดหญ้าก็บ่จัก พี้น่ะ อย่างงามเลย นั่นดอกหนึ่ง บักงามเลย พอได้แกงอยู่เนาะ รอบสุดท้ายของปี โอ้ย อย่างงามเลยจ้ะ โอ้ย ดอก มันเอายาก คานั่นหนาม ใบขาดจ้อย ดอกงามงาม หมามันแล่นเล่นแหม มันบ่มีคนเอามัน บ่มีคนเบิ่งให้ เดี๋ยวเจออีกดอกหนึ่งแล้วจ้ะ มันสิเอายากแน่ เพราะว่ามันเป็นคลองน้ำ อุ้ย สองดอกตัวนั้น กล้องอาจสิสั่น สองดอกเด้อจ้ะ เห็นบ่ โอ้ย คือซอบ โอ้ย มันซอบแล้ว เดี๋ยวสิเบิ่งริมคลอง เผื่อมันมี โอ้ย เสียดายมันซอบ เบิ่ง ดอกนี่ดอกบักใหญ่หนึ่ง โอ้ย คุ้มกับหมา เนี่ย เฒ่าจ้อย เน่าหมดแล้ว เห็ดงามๆ อยู่เด้ มีแต่ว่าแต่มันเฒ่า เบิ่งดอกนี่เด้อพี่น้อง เฮามาลุ้นว่ามันสิเฒ่าบ่ เฒ่าคือกัน มันถืกน้ำแหม หมาก็เป็นตาซังตาซัง พ่อใหญ่นี่ก็บอกเอาหมามา แต่บ่เบิ่งหมาให้เฮา มันก็แล่น เออ ยากนำหมา อุ๊ย มันละเหยียบเห็ดหมดอะโลด เอา มึงเนี่ย จักว่าคนจักว่าหมาย่ำ <laughs> ดอกมันได้อยู่ โอเค เอาดอกมัน
Hier. Kom hier.
มึงดอกนี่มีผู้ใดเห็นบ่จ้ะ กำลังสิย่างกลับ เหยียบเหยียบ มันบ่มีเห็ดให้เก็บอะแหละ หมาก็กวน คนก็บ่เอาหมา เดี๋ยวตาบอกเฮาเอามา แต่ก็บ่ซอยเฮาเบิ่ง เอานึกว่ามันเห็ดดอกนั่น ไง เดี๋ยวเฮาสิกลับกันจ้ะ อันนี้มันเห็ดอีหยัง ใช่ล่ะ เอาหาดอกเห็ดกับพ่อ โอ้ย เห็ดตาเบีย ได้อยู่แกงหนึ่ง มีแต่เห็ดเฒ่าแหม เดี๋ยวสิย่างกลับทางเก่าหานพ่อ นั่นไง ถอนถิ่มไว้แล้วมีแต่เห็ดเฒ่า นี่มันเกิดริมน้ำ เห็นบ่ ย่างกลับกับพ่ออีก ได้พอแกงอยู่เด้อจ้ะ งวดสุดท้ายของปีนี้ เซามาเก็บแล้ว ปีนี้เก็บเห็ดบ่หมานคือจั่งปีที่แล้ว มันบ่มีเห็ดให้เก็บ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง ได้แกงหนึ่ง ทุกปีนี่หมานหมาน พ้ออีกดอกหนึ่งแล้วจ้ะ โอ้ น้ำนี่มันเกิดดีอยู่เด้ เอาจั่งใดล่ะ ตกลงคลองซะแน่ล่ะ เฒ่าบ่เนาะ เอา พุ้นน่ะ ยังเอาได้อยู่เนาะจ้ะ ริมคลองนี่เกิดดีอยู่ ป๊าดพี่น้อง เบิ่งดอกนี่ ดอกบักใหญ่หนึ่ง มันสิเฒ่าบ่ เกิดอยู่ริมคลองคือกัน ตอนไปบ่เห็น เอาได้อยู่เด้เนาะ ใบมันเอาได้อยู่ เขาถางคลองแหม หรือบ่เอา ขึ้นรามั้งนี่ บ่เอาดอกจ้ะ ไป กลับบ้านเฮาบัดนี้ ได้แกงหนึ่งอันละ ว่าสิย่างกลับแหม แต่พ้อดอกหนึ่ง เฮ็ดจั่งใดล่ะ ตกคลองซะแน่ล่ะ เห็นบ่ มีคนเห็นนำบ่ เกิดมินเกิดมอแท้ โอ้ย เนี่ย ใบมันขึ้นรา มันอยู่ใกล้น้ำหลาย บ่เอาดอก ไป บ้านนี้เฮากลับบ้าน บอกว่าสิกลับบ้านมันคือหมานแท้ บอกว่าสิกลับบ้านมันเห็นบ่อยๆ นี่ เอาอีกจักดอกก่อน ดอกนี่ โอ้ย ย่านตกคลอง โอ้ย บอกว่าสิกลับบ้านแล้วเห็นบ่อย ต้องเว้าบ่อยๆ บ่ ดอกนี่ ใส่ได้อยู่ ได้หนึ่งแกง น้อง ได้หนึ่งแกงด้วยจ้า งวดสุดท้ายของปี ไปบัดนี้เฮา กลับบ้านนะจ๊ะ เจอกันใหม่ปีหน้า ผู้นำทีม ผู้นำทีมหาเห็ด มึนคือหยังนี่ ไปกลับบ้าน กลับบ้าน เบิ่งใบไม้หล่นหมดแล้วเด้อจ้ะ หน้าหนาวเข้ามาแล้ว หมดเห็ดเก็บแล้ว กลับบ้านเราดีกว่า ปีหน้ามาใหม่ ให้เบิ่งบรรยากาศ ใบไม้เหลืองงามคัก ได้เห็ดแกงหนึ่ง ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ อ่ะ โรเปิ้ล